สวัสดีครับเพื่อนๆเช้านี้มากับสายฝนเลยเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ตลาดเช้าโจไกนะครับซึ่งตอนนี้เรานั่ง เจ อาร์ นะครับมาลงที่สถานีโซเอ็นเดินจากสถานีมาก็ใช้เวลาประมาณ สิบสี่ นาทีนะครับเพื่อนๆ แต่พอดีว่าแฟนบอกว่าเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวผม พาแฟนเข้าไป ทานซูชิร้าน HAMA-SUSHI นี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็ภายในร้าน HAMA-SUSHI นะครับมันจะไหลอย่างนี้เพื่อนๆสายพานจะไม่ของจริงเพื่อจะให้ทำให้อาหารมันไม่แห้งนะครับแล้วยังสดใหม่เสมอเราสามารถกดเรื่องข้างบนได้หรือไม่ก็เรื่องที่แท็บเล็ตเราก็รับมาแล้วนะครับว้าวนี่ครับเพื่อนๆ ทูน่ากับไข่ว้าวเทมปุระ มาเรื่อยๆเลยครับ กินก่อนดีไหมตอนนี้ซูชิเราก็มาเต็มโต๊ะแล้วนะครับ ผมปิดท้ายด้วย อันนี้ครับ อูนิกับไข่ปลาแซลมอนนะครับอูนิล้วนนะครับไข่กุ้งมันกรอบกรุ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 บมากๆนี่แล้วผมก็ยังชอบเทมปุระ หลังจากกินไปยี่สิบสามจานกับอีกหนึ่งจานใหญ่นะครับ เราก็เก็บโต๊ะให้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว เราไปจ่ายตังค์นะครับ นี่
สี่พันหกร้อยหกสิบสี่เยนนะ
เราจ่ายเป็นเงินสดนี่
ใช่คือเขารวมให้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็บินโอเคเราก็ไปตลาดโจไกกันเลยนะครับเราก็อิ่มหนำสำราญกับซูชิที่ HAMA-SUSHI เป็นที่เรียบร้อย อร่อยมากสด ใหม่ เดี๋ยวเราก็ไปเดินที่ตลาดโจไกสามารถเดินเที่ยวชมตลาดได้แล้วก็มันจะมีของขายแบบว่าทั้งของทะเลสดๆนะแล้วก็จะเป็นของฝาก แล้วก็ของกินเล่นก็มีตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดโจไกแล้วนะครับ เราก็จะไปเดินตามร้านต่างๆลองดูครับว่าที่ตลาดโจไกอ่ะมีอะไรให้เพื่อนๆจะได้ชมบ้างแต่บางร้านต้องบอกก่อนนะครับว่าให้ถ่ายวิดีโอได้แต่บางร้านก็ไม่ให้ถ่ายนะครับก็ทั้งสองข้างทางนะครับก็จะมีร้านขายอาหารทะเลสดๆนะครับเพื่อนๆดูกุ้ง กุ้งเป็นกุ้ง ปูเป็นปู เดี๋ยวลองดูร้านนี้ก่อนร้านแรก นะครับเพื่อนๆ ไปดูกันเลยว้าว โอ้เพื่อนๆดู โอ้โหราคาติดขาเลยอ่ะเพื่อนๆปูที่นี่มีราคาติดขาไว้เลยอ่ะ แปดพันแปดร้อย เยน หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล ว้าวหุ้ย ตัวนี้มันปูยักษ์นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำยังไงเพื่อนๆเห็นเหมือนผมว่ามันยักษ์จริงๆอ่ะ
ปูยักษ์จริง
อ่ะเอาไงดีอ่ะเปรียบเทียบมือผมเนี่ย นี่มือผมก็ไม่เล็กนะ
โอ้โห
แต่ปูโคตรใหญ่อ่ะ
ปูยักษ์
เออ บริเวณภายในร้านนะครับก็จะมีขายอาหารทะเลสดๆนะครับนี่นี่เพื่อนๆว้าว ไข่ปลาแซลมอนอ่ะ มันมีหลักการเลือกปูขนด้วยนะ มันต้องเลือกประมาณเนี่ยกระดองต้องประมาณแค่สิบเซน ถ้าถ้าถ้าปูตัวใหญ่เกินไปเพื่อนๆมันจะเป็นปูลอกคราบอ่ะเพื่อนๆแล้วมันเป็นปูแก่มันเป็นปูแก่ต้องดูถ้าจับกระดองแล้วนิ่มๆนะเพื่อนๆอย่าเลือกนะ ปูขนมันมีวิธีการเลือกด้วยว่า
ทำไมอ่ะ อือหือ
ถ้าเราเลือกกระดองเนี่ยประมาณสักสิบเซนพอใหญ่ๆเกินใหญ่เกินมันคือปูแก่มันจะไม่มีมันปูแล้วไม่อร่อยโอ้อันนี้ก็เป็นร้านผลไม้เนอะ ก็ส่วนใหญ่ที่ฮอกไกโดครับที่ดังก็คือ เมลอนพันธุ์ยูบารินะครับ ลูกหนึ่งก็โอ้โหเมื่อวานเจอลูก หนึ่งหมื่นห้าร้อย เยน นี่ก็ แปดพันแปดร้อย เยน แล้วก็ข้าวโพดนะฮะที่นี่ข้าวโพดดัง ฮอกไกโดอันนี้ก็จะเป็นร้านซูชิเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ
ไหนดีคะ
เจ้าชิ้นใหญ่เลยครับ
ชิ้นใหญ่นี้เป็นพันธุ์ยูบารินะคะ
โอ้โหเขา
ก็จะมีความหวานกรอบนิดนึง
เขาไม่ได้บอกว่าพันอะไร นี่ รับรองคนหั่นอ่ะมันก็ไม่เท่าเครื่องจักรหั่นหรอกหั่นไม่เท่ากัน
ใช่
ชิ้นนี้ใหญ่
<laughs> ชิ้นใหญ่
ชิ้นนี้ก็ใหญ่เออ สงสัยอย่างว่า มันใส่อะไรอ่ะมันใส่น้ำตาลน้ำเชื่อมเปล่า
ฉ่ำอ่ะ อุ้ย
อืม อืม
อืม
เฮ้ย
อืม
โอ้ให้อาริกาโตโกไซมัสโอชิ
เย็นฉ่ำหวานชื่นใจ
อร่อยมาก อืม โอ้ที่ร้านนี้ครับ นอกจากเมลอนแล้วก็ยังมี โอ้โหนี่ ปู ปูตัวใหญ่มากครับน่าจะเป็นปูอลาสก้าหรือเปล่า แล้วก็ หอย อันนี้ดูหอยโอ้โห ยังใหญ่อ่ะ โอ้ ด้านในนะครับน่าจะเลือกแล้วก็เอาไปให้เขาทำได้นะครับเพราะมันมีเมนูอาหารด้วยเพื่อนๆนี้เราลองเข้าไปที่ร้านดูนะครับ ก็เป็นร้านขายของฝากนี่ โอ้โหเมลอนอร่อยมากเมื่อกี้ชุ่มฉ่ำแบบ สุดๆนะครับแล้วก็ มีขายเป็นวัตถุดิบนะครับ มีพวกสาเก เบียร์ขายนะครับ แล้วก็อาหารแห้ง เยอะมากโอ้โหนี่ปลาหมึกปลาหมึกเพื่อนๆปลาหมึกมีให้ชิมด้วย ซุปไข่หอยเม่นเมลอนแบบแปรรูปหลายอย่างอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห ว้าวเมลอนอบแห้ง เจลลี่เมลอน
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ก็จะเป็นขนม ส่วนใหญ่แปรรูปจากเมลอนเยอะนะ นี่อันนี้น่าสนใจนะเนี่ย
ขนมเมลอน
Black Thunder
อ๋อ
เบียวตารุ เดี๋ยวตะกร้าครับตะกร้าอย่างนี้ตะกร้าต้องมา นี่ตะกร้าต้องมา ขาปูยักษ์เพื่อนๆแต่ว่าเป็นขาปูแช่แข็งนะครับ แซลมอนอบแห้งทานกับข้าวเนอะ เวลาโรยข้าว อ่าใส่ก้าใส่ก้า อืม แมกเนต ผลิตภัณฑ์ของฮอกไกโดนะครับ ที่ร้านนี้ก็มีขายนะครับ ตลาดโจไกนะ ใครมานะ มาได้เลย หอยเชลล์อบแห้ง อันนี้เอาไปต้มน้ำซุปได้เพื่อนๆเพื่อนๆ
อร่อยไหม
อร่อย เอาไปใส่ในน้ำซุปแล้วก็ต้ม
เอาไหมล่ะ
ไม่เอาจ้ะ เพราะว่า เอ่อกินซุปผักที่เมียทำดีกว่า ซุปหอยน่าสนใจเพื่อนๆ วาซาบิโนริ
อืม
อันนี้นะครับ วาซาบิโนริ แต่มันใช้เหมือนยามะวาซาบินะเพื่อนๆ วาซาบิขาวของฮอกไกโด ร้านนี้นะครับ เราโดนของฝากไป หนึ่งถุงครับ อันนี้เป็นร้านทำป้ายนะเพื่อนๆ กลิ่นหอม
มันเป็นร้านขายของฝากขนมแล้วขวัญว่าไม่เป็นขนม
หอมจากอะไร เออ โอ้อันนี้เป็นร้านขายของฝากนะเพื่อนทำไมได้กลิ่นหอมแบบหอมมาก หอมฟุ้งเลย ที่ไหนได้ในร้านนี้เขามีทำขนมด้วยใครที่อยากจะ
ด้วยนะครับ
ซื้อของฝากตรงนี้ มีเพียบเลยนะเพื่อนๆ น้ำเนิ้มอะไรก็มี คือสามารถสั่งขนมที่เมื่อสักครู่เราเห็นนะครับ กับน้ำหนึ่งแก้วในราคา ห้าร้อย เยน เดี๋ยวเราลองมาสั่งลองชิมดูอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง อ่ะ ชิมดูขนมที่เห็นเขาทำ น่าจะเป็นของขึ้นชื่อของร้านนี้นะ อืม เดี๋ยว ผิดคาด ผิดคาดจริง เพื่อนๆคิดว่าแป้งเนี่ยมันจะเป็นแป้งอะไร
มันแป้งอะไร
เพื่อนๆรู้ป่ะ แป้งโคซอง งงไหม
เอ้ยจริงเหรอ
งงไหม
หนูที่ว่าเป็นไส้ถั่วแดงว่ะ
แต่ข้างในเป็นถั่วแดงเพื่อน
อ๋อ อ๋อถ้าเราอยากกินไส้นู้นนะเราก็ต้องไปซื้อเอง
แต่แป้งอ่ะมันเป็นแป้งโคซอง
อืม
อร่อยเลย ตอนแรกอะคิดว่ามันเป็นแป้งขนมปังไงร่วนๆ แต่ข้างในอ่ะเป็นถั่วแดง แล้วมีเกาลัดด้วย
ใช่
อืม เห็นในแมปอ่ะมันมีสวนยูริกาฮาระ เป็นสวนดอกทิวลิป ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันถึงฤดูมันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวนั่งรถ จาก โซเอ็นเนี่ย น่าจะไปไม่กี่สถานีก็เดี๋ยวลองไปแวะสักหน่อยเนาะ อันนี้ซุปข้าวโพดหวาน โอคาดะโชเต็น อันนี้ก็เป็นร้านขายอาหารแห้งนะครับ ก็มีนี่นะ หอยเม่นอุนินะครับ ปูขนนี่ก็เป็นไข่เซนด้ง ร้านที่มีไข่เซนด้งขายด้วย เยอะ เฮ้ยคอนนิจิวะ โอ้โห นี่เพื่อน เมล่อนลูกละ สามพันหกร้อย กว่าเยนกับ หกพัน กว่าเยน โอ้เป็นปูนึ่งมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ เขานึ่งให้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ปูขนหมื่นกว่าเยน เก้าพัน กว่าเยน หอยเชลล์แบบโอ้โห กินอิ่มอ่ะ กินจุกอ่ะ ปูตัวใหญ่ๆเพื่อนๆ ปูตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็จะเป็นอาหารแช่แข็ง ขาปู ใหญ่ๆเลยเพื่อน อันนี้ไทโกะ
ตู้ตู้เย็นมายังด้วยค่ะ
มีร้านอาหารให้เพื่อนๆสามารถที่จะ ไปชิมได้นะครับ ตลาดนี้เราเดินได้จนถึงสามโมงเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านขายอาหารทะเลสดแต่ผมดูละร้านที่ขายอาหารทะเลสดนะ ถ้าสายๆหน่อยจะเริ่มเงียบแต่ร้านไหนอ่ะที่เขาขายของฝากด้วยนะคนจะเยอะ
อะไรนะ
ด้านในก็จะเป็นพวกร้านขายพวกไคเซนด้งข้าวหน้าอาหารทะเลนะครับเพื่อน เออเนี่ยก็จะประมาณนี้โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ จะออกจากตลาดโจไกแล้วนะครับ เป็นไงครับสำหรับตลาดโจไก ดีไหม
ค่ะ
เราก็
เหมือนเดินตลาดโอตารุเลย
<laughs> มันก็มีทั้งอาหารสดเนอะ แล้วก็ผลไม้แล้วก็ของฝาก
อืม แต่เห็นไอ้นี่เยอะนะเมลอนอะ
เมลอนเอ่อของดังของฮอกไกโดเนี่ย
อืมอร่อยมาก
อย่างหนึ่งก็คือเมลอน แล้วก็พวกข้าวโพดหวาน
อืมใช่ใช่
แต่ว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยตลาดเนี่ย
อืม
ร้านหลายๆร้านเนี่ยส่วนใหญ่อะเพราะมันเป็นตลาดขายส่งชื่อดังของซัปโปโร
อืม
ถ้าเป็นหลายๆร้านที่เขาแบบว่า ขายของฝากไปด้วยเนี่ย
อือหือ
มันอยู่ได้นะมันนักท่องเที่ยวยังเดินหาซื้อของฝากด้วยเป็นร้านขายอาหารสด ขายของฝากแล้วก็บางร้านเนี่ยเปิดให้นั่งด้วย
อืมอืมอืม
นั่งทานขนมทำขนมแบบว่าเป็นของเฉพาะทางร้านเองเลยก็มี
ใช่นี่เขารอให้เราข้ามถนนแล้วเนี่ย
แล้วก็ แต่ถ้าร้านที่อ่ะอย่างนั้นไปเราข้ามถนนแล้วอย่างบางร้านเนี่ยที่เขาเป็นลักษณะของขายอาหารสดอย่างเดียวอ่ะ มันช่วงเช้าๆเนี่ยมันยังพอมีคนนะเพื่อนแต่สายๆเริ่มเงียบ
ใช่
อืม ก็ ใครที่มาเดินตลาดนิโจนะฮะตลาดปลานิโจอ่ะ ที่แถวซูซูกิโนะเนี่ย ก็มีโอกาสก็นั่ง เจ อาร์ ครับเพื่อนๆ มาลงที่สถานีโซเองแค่สถานีเดียวเอง แล้วก็เดินมาที่ตลาดโจไกได้ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จากตลาดโจไกนะครับ
เข้าสถานี
ก็จะนั่งเข้าสถานี เจ อาร์ แล้วก็อาจจะนั่งไป ชมสวนเพราะว่าพอดีเปิดแผนผังไปเมื่อกี้เนี่ยแฟนอยากจะดูพวกดอกไม้ ก็เห็นว่ามันมีสวนยูริกาฮาระ ซึ่งนั่งรถไฟ เจ อาร์ ไปอีกไม่กี่สถานี ก็เดี๋ยวเราลองไปที่สวนยูริกาฮาระดูว่าในสวนยูริกาฮาระเนี่ยจะมีอะไรให้เราชมมั่ง
อือหือ โอเค
เพิ่งรู้นะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นจุดคลังสินค้าของขนส่งแมวดำนี่เอง เดินเดินมาโอเจอรถของ ขนส่งแมวดำเพียบเลยนะครับ อ่า อ่าตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานี เจ อาร์ โซเอ็นแล้วนะครับ เดินมาสิบสี่นาที จากตลาดโจไก่ เดี๋ยวเราไปนั่งรถไปต่อเลยครับ